สวัสดีนะคะเพื่อนๆมากันอีกแล้วกับสามรัฐนะคะ เยอรมนีอังกฤษรัสเซียให้ไว้วันที่ยี่สิบนะคะตัวนี้ มาเหมือนเดิมนะคะ ก็เด็ดๆนะคะเม็ดเดียวอยู่ที่สองหนึ่งนะคะเม็ดกันคือสามหกนะคะกับหัวหนีสามเก้านะคะเด่นๆสามชุด แล้วก็กันไว้อีกสามชุดนะคะ ศูนย์สาม ศูนย์เก้านะคะ สองเจ็ดนะคะหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดเป็นหนึ่งแล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่จะหนีเราก็คือสองหกกับสองเก้านะคะนะวันนี้วันนี้อาจจะเบิ้ลถ้าเบิ้ลก็จัดไปที่สามสามหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะคะ แล้วก็สองสองค่ะ นี่คือเบิ้ลที่จะมานะคะวันนี้ขอฟันที่ฟันที่สามรองหกนะคะฟันสามรองหกค่ะสายรูดนะคะ เยอรมนีอังกฤษรัสเซียนะคะสามตัวนี่เราจะให้ไปที่ตัวนี้นะคะสามศูนย์หกนะคะกับหัวนี้ก็สามศูนย์เก้านะคะแล้วก็สองหนึ่งศูนย์ สองหนึ่งศูนย์แล้วก็สองเจ็ดศูนย์ค่ะสามตัวสามตัวนะคะสามตัวให้ไปสี่ชุดสี่คู่นะคะสี่ชุดค่ะนะตามนี้เลยนะคะตามสูตรค่ะตัวนี้นะเยอรมนีอังกฤษรัสเซียตัวนี้แนวทางตัวเลขนี้ตามสูตรนะคะขอให้เฮงๆปังๆนะคะสายรูดนะคะสายเจาะนะคะสายสิบบนก็จัดไปได้เลยนะคะนะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย